ด้วยดิ
เย็น โอ้ย
โอ้ยน่าไหว้มากอ่ะ
เมื่อเช้าไหว้ไปแล้วครับเมื่อเช้าต้นไหว้
ไหว้เลยค่ะครูเมื่อเช้าหนูก็ไหว้ค่ะครู
เหรอแต่เช้ามืดเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
ประมาณแปดเก้าโมงอะครับ
แปดโมงกว่าครึ่ง
มีคนอู้ไม่มาค่ะเรน
ทำอะไรเด็กชาย Tao
เหรอ
เด็กชาย
ทำไมอ่ะ
Tao เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวอุ้ยอุ้ยหัว
ไปไหน ไหนแรก
อุ้ยหัวไอ้จะตกแล้ว
ที่ Tao เหมือนเด็กอะค่ะแบบหน้าเขามันเด็กแล้วแบบว่าเวลาเขาทำอะไรเราก็ชอบภาค
ชอบฟังเป็นเสียงเด็ก เอ๊ะกระตกเอ้ยออกมาออกมาเอ๊ะ
โอ้เนี่ยออกมาดูเมฆดูแบบ
อืบออกได้แล้วค่ะใช่น้ำ
โอ้เมฆสวยด้วยวันนี้
เอ อ ดูดิ
ไอ้ตอนเย็นนะ
เอ้ย
มันมีอยู่คืนวันหนึ่งวันอาทิตย์นะครับเย็นๆอ่ะเอามากินข้าวกันข้าง
อ่ะโอ้โห
จะขาว
นอกแล้วแบบ
เหรอ
ไปไหน
ลมเย็นมาก
สบายแบบ
สบายเท้า
เนี่ย อยู่แต่ในตึกเนาะเห็นแต่แบบอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
เนี่ยออกมาดูเมฆเมิกบ้าง
ขาวมากเลยพี่ Tao ขาวมากเลย
เพราะว่าเอาปลาทองมาแอบปล่อยนี่
ไม่ใช่คนแล้ว
เออปลาทองมาแอบปล่อย
เออเอาปลาทองมาแอบปล่อยป่ะ
บาปกับ บาป
อย่าฆ่าลูกฉัน
เล่นเลย มันจะตายป่ะครูถ้าสมมติเอาปลาทอง
เรื่องอะไรฮาดี
ตายสิจ้าหนูจ๋า
น้ำเกลือ
ทำไมอ่ะมันก็เป็นน้ำ
ปะคอลีนะคะ แล้วก็น้ำสระน้ำเราสะอาดมาก
ถอดถุงเท้าก่อนก็ดีนะ
อาจุดลงไปเลย
ช้าๆลงลงให้ดูตีลังกาดูหน่อยดิ
ครับ
ค่ะ พรุ่งนี้เช้าลงน้ำ
พี่บีบคอบีบคอบีบคอไม่คอบีบคอ
คัดเริ่มคัดแรกเริ่มกี่โมง
สิบโมงเช้า
อ่านี่ไงบอกแล้ว
แดดเชียวค่ะ อุ้ยแดดร้อนมากเลยค่ะครู
ดีดำดี
ดำดี
อุ้ยไม่เอาอ่ะ
ดำดี
ถ้าหนูเป็นฝรั่งหนูจะไม่กลัวเลย
ถ้าอยู่อเมริกาก็จะไม่ไม่เป็นไรแต่นี่อยู่เมืองไทย
ทำไมทำไมอยู่อเมริกาไม่เป็นไร
ใช่ปะ
อยู่อเมริกาเขาชอบแทนๆไง
แหมโดนแดดสักวันหนึ่งจะได้รู้สึก fresh วันเดียวไม่ตายหรอกแหม
เออทำไมชอบกลัวเลย
อืมอย่างจะมีใครมาดูในบ้านนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละโอ้
แค่นี้ขนาดเป็นขาวขนาดนี้
อันที่ออกไปนอกบ้านเสื้อแจ็คเก็ตกับกางเกงขายาวว่ายน้ำ
เออปิดให้หมดเลย
ใส่เสื้อแจ็คเก็ต
เฮ้ย
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตเกงขายาว
ใส่หมวกค่ะหนูขอไอ้หมวกไอ้โม่งได้ไหมคะ
ใช่ใช่
หมวกไอ้โม่ง
โอ้
ไม่โดนแดด
พกมาเลย
ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ไม่ต้องไหว้ดีไหม
หนูว่าขาวเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวครูสอนในน้ำพวกหนูถือร่มกันเรียนข้างๆครูจะไหว้
เออ อ่าเดี๋ยวครูว่ายน้ำเดี๋ยวพวก
เออพวกหนูถือร่มเอาโอ้ปีนี้ปีที่แล้วสอนในสาวว่ายน้ำตลอด ทุกอาทิตย์เลย
อ๋อปีที่แล้ว
อุ้ยมีคันนี้หน้าลงน้ำ
อ๋อ
สบายมากปะ
อ่ะบีบคอต่อ
ตอนนี้กำลัง
สบายมากปะ
เนี่ยเพราะว่าเพื่อบางทีเข้ามาพวกหน้าแบบมันเข้าใจว่ามันเหนื่อยแล้วหน้าทุกคนจะแบบ อย่างเนี้ยตัวเนี้ยโดยเฉพาะเพิ่งตื่นแล้วแบบ
อ๋อ พอลงน้ำมันจะ fresh ใช่ไหมฮะมันจะ
มันเออ
หนูฝัน
ปลื้มอ่
มันจะฟเลส
ร้ายค่ะ
า
ฝันว่า
มันจะ fresh นะ
มันจะอะไรนะ
มันจะ fresh
หนูฝันร้ายอีกแล้วค่ะแต่พอขึ้นจากน้ำปุ๊บมันก็จะไม่ fresh เหมือนเดิม
มันก็จะเพลีย
มันก็เออก็ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
เดี๋ยว
เย็นนี้ว่ายน้ำกันดีกว่า
อยู่ในน้ำตลอดเวลา
ถูกต้อง
อะไรนะอยู่
เออเย็นเนี้ยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จว่ายน้ำเลย
เออ ว่ายน้องว่ายน้ำออกกำลังให้มันแบบ
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องเรียนต่อ
อะไร
อ๋อเหรอ
เจมส์
วันนี้เรียนอะไรอ่ะ
ต้องเรียนร้องเพลงต่อ
เดี๋ยวมี voice
วน
อ๋อ
ไอ้วงเจ้าพูดอะไร
เรียนการขับร้อง
อะไรหรือไม่น่าเรียก
กลับคำอะไรนะ
เรียนการขับร้อง
อ่า
อันนี้คลาสเรียนการแสดง
เฮ้ย พี่ดูดิเนี่ยถ้าผีเมย์เกิดมันโดนไปเหตุอะ
เออ
ที่ฟ้อง
ขนหน้าแข้งนี่จะถักเปียได้แล้วนะเนี่ย
โอ้ยหนู
โอ้โห ดูของต้นดีกว่าครับ ดูของต้นดี
โอ้
เรามี
กว่า
โอ้
นี่ใส่เจลปุ๊บแล้วคนอื่นนี่เป็นโมฮอคละเอ้ยไม่ใช่เป็นไอเนี่ย
ร้อน ต้องให้ฉันเราช้อนข้าวซอยนิดนึงไหมอ่ะ
ทำสีด้วยครับทำสีด้วย
เอาสีไหมอ่ะ
กลายเป็นสีทอง
เอ้ยแต่เขาบอกถ้าทำสีทองมันจะ
เรียกเฟอร์ค่ะเฟอร์
เจ็บเรียกเฟอร์
ดูแบบไม่มีขนเลยนะ
เฟอร์
ใช่ใช่จอยก็เคยกัดแต่มันเอาออก
น้องเฟอร์ จริงเหรอ
โอ้ยแดดมารอ
จริงไม่จับ
มันเจ็บปะ
สักทีไหม
หนูก็ไม่ได้ดำอะไรนะ
อัพรอยไอ้ไม่ใช่แพรวก็ใช่
ดำบ้านหนูว่า พี่พี่ชอบแบบขาวมากแล้วเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนไก่ต้ม
อ่ะรถใส่มือแล้ว
เอาพี่ Tao
ดูดิเหมือนคนป่วยอ่ะ
อ้ายสนุกจังเลย
ครับ
เคยเหมือนไก่ต้มไหมอ่ะใครแบบไปประตูน้ำเนี่ยเห็นไก่ต้มที่มันแขวนจะเป็นเป็น
เพลขาวแบบ
ข้าวมันไก่อะนะ
ขาวๆอย่างอ่ะ
ขาวแบบเพลเลยอะขาวแบบ
เออเพลอ่ะ
ไอ้เจ้าขากางเกง
เต๋าไปยืนไปนั่งในแดดไปอ่ะ
เพล อีก
เมื่อเช้าผมก็มาอาบแดดแล้วครับ
เหรอคะ
ครับเมื่อเช้า
มันได้แค่นี้ใช่ป่ะลูก
สะอาดไหมอะ
ได้แค่นี้ครับ
แสดงว่าเมื่อเช้าไม่อาบน้ำมาดิ
ว่ายน้ำแทน
อาบแดดแทนไม่อาบน้ำ
นั่นไง
เด็กชาย Tao
แพรวร้องเพลงอะไรคะ
ว้าว
ฮะ
แพรวร้องเพลงอะไร
เพลงสมมุติว่าเขารัก
อ่ะมาแล้วลองไหนลองไหนลองซิไหนลองซิ
โอ้ ยขอเล่าร้องดิ ขออยากฟังเพลงอยากฟังเพลง
พอจังเลย
โอ้ย
ว่าเดี๋ยวจะเปียกว่าเดี๋ยวจะเปียกเดี๋ยวนะ
ยัง
เดี๋ยวว่ายเปียก
ต้อง
ฮะ
อะไรนะเนื้อว่าไงนะ
เหรอ เอา
เอาจะไปรู้อ๋อถูกตาต้องใจ
ลงไปเก็บเข้ามา
อ่ะมา
ถูกตาต้องใจ
อุ้ยพี่กบ
ต้องมนของใครคนหนึ่งลงไป
วิ่
ดูเลยพี่พี่
เก็บเข้ามาคำหนึ่ง
เออ
จนติดตรึง
โปรเจกต์มาอีกค่ะ
หาไทย ออกเอ่ยลืมตน ต้องมนเสียจนเป็นไข้ เพราะเป็นโรคหัวใจ
ลองใต้น้ำไหมคะ
ใต้น้ำระบำบนน้ำยังไม่รอดเลย
อะไรเฝ้าครวญเพ้อ ไป เต็มกลั้น
พี่ครับแค่ว่าอย่างผม
เงินแสนเงินหมื่นของใคร
อุ้ย เอาพี่พี่ทำอย่างนี้กับผมครับ
แม้นมากองให้ถึงใจ
พี่ทำไมอ่ะ พี่นอนกับผม
จะ เมินห่างไปไม่ยอมให้ใคร ซื้อกัน
ผมไม่บอกให้ผมโดนอะไร
แต่คนในใจ ไม่มีของใดมามัน อะไรต่อ
เอาไม่จะหยุด
เหมือนมีโชคล้านเป็นรางวัลด้วยใจรักกันมีค่า
ของแพรวแพรวต้องออกมาร้องตรงนี้เพราะหนูว่าเสียงเพราะมากแล้วแบบนั้นวิของหนูแต่
ใช่ วิของหนูเลย
แล้วแล้วอันเนี้ยหนูหนูร้องตรงเนี้ยหนูร้องแข่งกับเสียงอะไรบ้าบอคอแตกเสียงนกเสียงน้ำอ่ะแล้วนอกจากหนูเสียงเพราะแล้วหนูจะมีเสียงเป็นพลังว่าตอนเนี้ย ปมด้อยหนูคือเสียงเล็กมากเสียงมันมันไม่ค่อยมีพลัง แต่ถ้ามาเสียงอย่างนั้นแล้วมีพลังนะเธอเอ้ยแหมพระเจ้าจอทอดกล้วยเอ้ย เนาะ
แรม
เอ็มร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
น้องเพลงมาแล้ว
มองดูเดือน เหมือนเตือนให้ใจคิดถึง
ร้องไม่ได้เหรอ
ร้องสิลูกเอ้ยมองดูเดือน
ชี้ไหนอะ มองมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจ้าหนุ่มนารำพึง คิดถึงน้องครานบ้านนา พอไกลลืมกันสาบานก็ลืมสัญญาปล่อยให้หลงคอยจ้า ลับลาไม่กลับแม่ เงา เคยเคลียร์คลอพันนอเดินเล่นกับน้อง ครั้งเมื่องานเดือนเพ็ญสิบสองเมื่อตอนลมต้องข้าวเบา เพื่อนจำไม่ได้ท่าน ว่าไงต่อนะ เอ่อ อะไรต่อเพื่อนหาเราเฮสวนเสรักกันหนุ่มสาวอุ่นไอรักรวงข้าวโทเจ้าไม่น่านายนี้ พอเดือนแรมรักก็แรมร้างเลือน โทดาวขาดเดือนฉันก็เพื่อนไม่มีทำเมโลดี้นะ
ไม่เป็นไร
แต่
แต่เธอยังแต่ดาวเออยัง
แต่เดือนยังมาให้ดาวเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้าสิเป็นปีไม่เคยเห็นหน้า
คง
คงมีใครเขาคอยเอาใจเก่งนัก เจ้าถึงลืมลืมชายที่รัก ให้คอยเงาเงาง้อยอยู่นา ว่าไงต่อครับ
เออ อ้าวลืมไม่ได้ฟังเลย
ง้อยอยู่นายิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวายิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้กับเดือน
อ่าโอเค
โอ้ จำไม่ค่อยได้
เพลงนี้เพลงเศร้าเนาะ
ครับ
เพลงเศร้าเนาะหัด ว้าว
เหรอ
หัดมาร้องคนเดียวอย่างเงี้ยบ่อยๆดึกๆหรือว่าคนหลับไปหมดแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาแบบยังไม่ได้บอกว่าไปนอนเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออทุกคน อืมหรือไปกินข้าวเดี๋ยวนี้ออกมาเนี่ย
เอออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเยอะๆอยู่คนเดียวร้องมองพยายามหาที่กว้างๆร้อง ให้มันแบบ เออมัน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 จะแบบมันจะไม่ถูกบล็อก
อืม
มันจะไม่ถูกบล็อกอาณาเขตของตัวเองแล้วเวลาเราร้องตรงนี้ด้วยเพลงนี้มันจะแบบส่งอ่ะส่งแล้วยิ่งแบบ
ส่งให้ถึงเมฆ
มันจะเหงา มันมันเพลงมันเหงา
หนาวถึงดวงดาวฟังแล้วโรแมนติก
เออ
ฟังฟังแล้วเป็นเพลงที่แล้วเขา
อีกมาก
เออ
สุขอยู่บนเมฆอะไร
เราสึกอยู่บนเมฆ
เอ
สุขอยู่บนเมฆ
เออ
สุกิยากิ
อความสุขอยู่บนเมฆสุกิยากิ
สุขอยู่บนเมฆ
จำได้อีกเหรอเว้ยเราสึกอยู่บนเมฆใช่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ถูก ฟัง อืม
เอาก่อนเลยค่ะ
ต้องสิทะเลาะกับเครื่องบินอ่ะเอามา
อยู่ อยู่ อยู่
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ อยู่บ้านนาดีๆ
อ่า
ไม่ว่าดีจึงไม่น่ามา
แต่
เบื่อต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สนใจ
อื
เสียง
ใคร
ม
ดี
จะเตือนเหมือนคำโยโย่ ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บ โอ้กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่าง แต่หนทางมืดมน เจอแต่คนรวยๆ หน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆ ไม่เห็นมีเลยสักคน เจอที่ไร เห็นมีแต่แกล้ง เสียแทง หรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองมน ก็เพราะคนกรุงเทพหล
อืม
อืม
วง
เพลง
เอาอีกคนนึง
เพลงเล่าเพลงเพลงเล่าเพลงเหนื่อย
เหนื่อย
แล้ว
ทำไมวะ
เป็นอะไรอะวันเนี้ย
เพลงเล่าเพลงอันนี้เหมือนเล่าให้ฟังเล่าว่าประสบการณ์เราเราผ่านมา
อืม ต้องเอาปะ
เศร้าสิเศร้าเศร้าไม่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 ต้องเศร้าก็ได้ไม่ต้องเศร้าก็ได้คือเราจะเล่าให้ฟังคือ
อืม
นั่งกับเพื่อนอย่างเงี้ยว่าเออประสบการณ์คราวที่แล้วนะเป็นอย่างนี้เออ
อืม เมื่อวานนะไปกินจิ้มจุ่มมาแล้วเจอแมลงเออไปเล่า
ใช่ เล่าให้ฟังก็แบบมันเหมือนกับเราใจแล้วไว้เออเต๋า
ไอ้เต๋า เต๋ามาแล้ว
เออ
หลับป่ะเมื่อกี้เนี่ย
อ่าสามารถ
สามารถอ่ะ เห็นว่าข้างนอกมันสบายลองมาลองไม่ต้องห่วงว่าจะเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนแต่ลองโปรเจกต์ให้เล่าให้ถึงเมฆข้างบนให้เทวดาได้ยินเสียงอันไพเราะของหนู
เออ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
อืม
อยากได้เจ้าเป็นมาเป็นอยากได้เจ้า
เป็นคนช่วยหุง
อยากได้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานนั่งนุ่งเอ้ยใช่ไหม พี่เองก็งานนั่งนุ่ง ทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากได้เจ้า อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้เอ้ยสะใภ้
เออ
คุณพ่อท่านก็โอเค อยากได้หลานไกวเปลฝากพี่ฝากใคร
หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมามาสิมามา
มีขวัญตา
มาสิมามาสิมามาสิขวัญตา
มาเป็นแม่บ้าน
มาเป็นแม่บ้าน อะไรต่อ
พี่จะอะไรล่ะ
หากได้ลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล เมื่อ
เจ็บป่วยพลัน
เมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้ช่วยรักษาบ้านพี่ขาดคนหุงข้าวถูกไหม บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้อยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดในยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน แต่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 
เพลงนี้เพลงนี้เล่นกับผู้ชมได้
อืม happy happy
เล่น เออหยอกล้อมาไหมมาไหมมาเป็นสะใภ้บ้านผมไหมอะไรอย่างงี้
happy happy ไม่มีคนหุงข้าวเดี๋ยวพี่ไปหุงให้ก็ได้
ผมเนี่ยยอมขาดทุนได้ใช้นามสกุลเลยนะจ๊ะไม่ได้คนใช้ง่ายๆนะจ๊ะ
ตื่นเต้นจัง
อะไรอย่างงี้เป็นต้น และใช้นามสกุลเต่าด้วย
เดี๋ยวน้องก็รู้หมดร้านสองคนไว้แต้มอ่ะโอ้ยเท้า
พูดถึงพระทะเลเศร้าป่ะครับ
เฮ้ยเปียก
มันเหงาเหงาเหงา มันไม่ได้
ตกจริงสวยเลยโอ้โห
เหมือนแบบ fisherman ออกไปหาปลาเป็นเดือนอ่ะ fish เออแล้วแบบคนรักอยู่บนบกหมดแล้วมันไม่มีทีวีไม่มีอะไรมีแต่
มันก็เป็น moment ที่เหงาเฉยๆมองไปก็มีแต่ฟ้ากับทะเล
อันนี้อันนี้ที่เขาบอกอะไรถ้าเกิดว่าสิ้นชีพสิ้นชนเคราะห์ร้ายก็ตายแบบอะไรสักอย่าง
อุ้ยอ๋อนั่นไงไอเหมือนคนเวลาออกทะเลถ้าแบบว่า ขอโทษซวยพายุเข้าอ่ะก็เจอพายุก็อาจจะตายแล้วก็จม
เราไม่รู้ว่าอนาคตมันเป็น
เป็นยังไงใช่แล้วไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นยังไงแบบเราไม่รู้อนาคตเราไม่รู้เดี๋ยวเรือจะคว่ำเมื่อไหร่จะเทใจจะฉลามจะมากินเราเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยมัน
เนี่ยไม่ลอยไปทางนู้น
ปล่อยเด็กมาแล้ว นะหนูพักผ่อนชิลๆออกมาเจอแดดอะไรว่าครูอยู่ข้างในสองชั่วโมงยังอึดอัดเลย เนี่ยเออเด็กครูได้กลับบ้าน ไปละโชคดีนะ
โอ้โหค่ะแล้วก็แล้วก็แล้วปล่อย
โอ๊ยเท้า
ไปละ
เอา
คุย
ไปละ
จบ
จบสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้เช้า
สวยมากเลยดู
ไปมามากัน
ติดเสียงนี้ละ
เด็กๆเด็กๆอย่าลืมเข้าไปข้างในนะเพราะเดี๋ยวฝนตกมาแล้วกินข้าวแล้วนะบ๊ายบาย
ไม่ใช่ของฉัน
แต่รองเท้าฟาดหน้าเราไม่ตรงนี้ อย่าแล้วไม่เล็บเปียกนะ น่ากลัวจริง